นมัสการค่ะ อากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างพระอาจารย์
วันนี้สบายดี
อากาศไม่หนาวแล้วเนาะ
อากาศดีมากเลยไม่หนาวมาก
กำลังดีถ่ายติดป้ายด้วยนะคะเนี่ยพระอาจารย์
นะ สาธุวันนี้ก็เป็นวันเปิดวัด เป็นวันมหามงคล
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เช้าวันที่ 8 มิถุนายน 2566 วันเปิดวัดไทยธรรมศาลาเมืองดารัมซาลาประเทศอินเดีย ยังมีกิจกรรมอีกหลาย ๆ อย่างที่หลวงพี่ก็จะพาท่านผู้ชมไปรับชมบรรยากาศในทุก ๆ บรรยากาศของพิธีเปิดวัดไทยธรรมศาลากันอีกแล้วในคลิปนี้ค่ะ บางท่านก็ยังถ่ายรูปชื่นชมบรรยากาศทัศนียภาพของเทือกเขา บางท่านก็จะเตรียมข้าวของสำหรับใส่บาตรกันค่ะ
ก็วันนี้มีผลไม้แล้วก็มีน้ำปานะมีขนมแล้วก็มีมีดโกนค่ะ <laughs> เป็นของแห้งด้วยค่ะ เต็มที่ค่ะ
สวัสดีค่ะ มีหลายอย่างค่ะ เอา โชคดีมากเลย
ไปซื้อเมื่อวานไปเตรียมมาใช่ไหมเนี่ย
ขน มอะไรเอ่ย ใช่ค่ะ เตรียมเมื่อวานค่ะ ร่วมกันกับน้องสองท่าน ขนมค่ะ <laughs> เยอะเลยค่ะ น้อง พาน้องสาวมาด้วย คุณศรีมรกตพรหมมาก คุณเจี๊ยบอรัญญา คุณเจี๊ยบอรัญญาค่ะ วัน ดีใจมากที่วันนี้ได้มาร่วมบุญเปิดวัดธรรมศาลา ที่ประเทศอินเดีย
ศรีมรกตพรหมมากเจริญทรัพย์ค่ะ มาวัดที่ครั้งแรก แต่ว่าจริงๆก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเจ้าคุณ วัดพระนอนหลวงพ่อเจ้าคุณสิงห์บุรีหลายปีแล้วค่ะ 20 ปีนะคะ แล้วก็รู้สึกดีใจค่ะปลื้มใจค่ะ ที่ ได้มีวัดไทยเกิดขึ้นในรัฐนี้เมืองนี้นะคะ ก็ดีใจค่ะปลื้มใจที่สุดค่ะในฐานะของพุทธศาสนิกชนคนหนึ่ง
อรัญญาคุ้มถนอมค่ะ มาจากกรุงเทพนะคะ ค่ะ ยินดีมากค่ะ และปลาบปลื้มใจมากค่ะ มาที่นี่เป็นครั้งแรก แต่รู้สึกประทับใจมากค่ะ ยินดีที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้ค่ะ ขอสาธุบุญกับทุกๆคนด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ หญิงจุฑามาศ ณ สงขลานะคะ มาวัดไทยธรรมศาลาที่ดารัมซาลานี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นความประทับใจมากครั้งแรกในชีวิตที่ได้มาสูงขนาดนี้นะคะ แล้วถือว่าเราได้มาร่วมบุญอันยิ่งใหญ่เป็นบุญศักดิ์สิทธิ์มากเลยทีเดียวค่ะ และก็อยากเชิญชวนนะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตคุณควรจะได้มาถึงวัดไทยธรรมศาลาค่ะ
จากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ไป
แขกมันตื่นสายเดี๋ยวใส่ด้วยกันนี่ไม่ต้อง
ลูกชายบนพ่อดูนั่งขึ้นลงมาด้วยกันเดี๋ยวก็เดินบอกเลย ยินดีปฏิบัติตามคำสั่ง จะโปรดสัตว์สักหน่อยวันนี้บนสวรรค์
ก่อนใส่นี่ได้ลองชิมก่อนไหมว่าอร่อยหรือเปล่า พระเอาไปลองเอง อาม่าบอกว่าอันนี้อร่อยของอาม่าเองอาม่าชอบนะคะ ใช่ต้องใส่ของที่เราชอบด้วย
ค่ะหลวงพี่ก็ได้นำภาพบรรยากาศที่ญาติโยมเตรียมของมาใส่บาตรพระสงฆ์บนดาดฟ้าอาคาร2วัดไทยธรรมศาลาเมืองดารัมซาลาประเทศอินเดียท่ามกลางทัศนียภาพอันงดงามของเทือกเขาหิมาลัยรับชมกันเพลินๆนะคะแต่เวลาสำหรับคลิปนี้ก็หมดลงแล้วท่านผู้ชมอย่าลืมติดตามตอนต่อไปกันด้วยนะคะหลวงพี่ก็จะกลับมาตัดคลิปให้ชมกันอีกค่ะ